สวัสดีค่ะวิดีโอวันนี้นะคะ จะมา review ตัวนี้เลยค่ะ Anastasia Glow Kit นะคะ แล้วก็เอ่อ Anastasia Eyebrow ค่ะ มีทั้งแบบเจลแล้วก็แบบฝุ่น
Once I was seven years
ส่วนของ Glow Kit ตัวนี้นะคะ
mama
ได้ palette ตัวนี้มาค่ะ ชื่อว่า Sun Deep นะคะ
yourself some friends or you'll be lonely.
ข้างในก็จะมีเป็นสีสีอย่างนี้นะคะ
I was seven years old. It was a big, big world, but we thought we were bigger. Pushing each other to the limits, we were learning quicker. By
ในส่วนของเจลนะคะ ตัวนี้สี Deep Brown ค่ะ
never rich, so we
แล้วก็ Brow Powder นะคะ
steady figure. Once I was eleven years
ใช้กับแปรง Anastasia เหมือนกันนะคะ
daddy told me, go
ปัดขนคิ้วก่อน
get yourself a wife or you'll be lonely. Once I was eleven years old.
เริ่มเขียนจาก
Always had that
ตรงท้องคิ้วก่อนนะคะ
like my daddy before me. So I started writing songs, I started writing stories. Something about that glory always seemed to bore me. 'Cause only those I really love will ever really know me.
เมื่อ ได้แบบนี้เราก็ เขียนด้านบนทำเป็นหาง
Once I was twenty years old, my story got told.
เนื้อครีมนุ่มมากนะคะ
Morning somewhere life was lonely. Once I was twenty years
เนื่องจากตัวนี้ ลองใช้แล้วนะคะ กลางวันแบบว่าไม่หลุดเลยค่ะ
old, no.
อยู่ทนอยู่นานทั้งวัน
'Cause nothing's gonna hurt me with my eyes shut. I can see through them, through them. I'm drawing pictures, I'm evading.
แล้วก็ใช้แบบฝุ่นนะคะ เป็น powder ใช้สีอ่อนอันนี้เกลี่ยหัวคิ้วค่ะ
Once I was seven years old, my mama told me, go make yourself some friends or you'll be lonely. Once I was seven years old. It was a big, big world.
นะคะ อันนี้คิ้วก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะคะ
Each other to the limits,
คราวนี้ก็มาลอง
quicker. By eleven, smoking herb and drinking
คราวนี้ก็มาลองตัวนี้กันบ้างนะคะ Glow Kit
So we were out to make that steady figure. Once I was eleven years old.
อันนี้จะเลือกใช้สีบรอนซ์ค่ะ
Get yourself a wife or you'll be lonely. Once I was eleven years old.
เนื้อแบบ
I always
เป็นไฮไลท์ที่เนื้อละเอียดมากๆนะคะ ไม่ทำให้แบบไม่ทำให้รูขุมขนกว้างมากขึ้น
something about that glory
จะบอกว่าเลิศมากๆ
seemed to bore me. 'Cause only those I really love will Ever really know me. Once I was twenty years old,
Palette นี้มี สี่
story got told.
สี่สีนะคะก็
For the morning sun when life was lonely.
เฉดเหมาะสำหรับทุกเฉดสีผิว นะ
Once I was twenty years old.
แบบ
Oh, no.
แบบ glow อะแบบดีอะ
Nothing's gonna hurt me with my eyes shut.
glow แบบเนื้อละเอียด
Through them, through them.
อันนี้แสงธรรมชาติเลยนะคะ ไม่มีไม่มีแดด ไม่มีไฟ ไม่มีอะไรจะเห็นว่าแบบ glow วิงมาก
Use them.
ตัวนี้ยังไม่มีขายในเมืองไทยนะคะในแล้วก็ในส่วนของราคาเนี่ย ซื้อที่นอร์เวย์นี่ราคาแพงกว่าในเว็บไซต์ถึงสองเท่านะคะ อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นมันเป็นร้านขายเครื่องสำอางที่ไม่ใช่ของ Anastasia จริงๆ เขาอาจจะซื้อมาอีกทีแล้วก็มาบวกราคา มันก็เลยแพง ส่วนสาวๆที่เมืองไทยก็สั่งสั่งในเว็บไซต์ Anastasia Beverly Hills โดยตรงนะคะ ก็อาจจะได้ราคาที่ถูกกว่า แต่ก็ยังต้องโดนค่าชิปปิ้ง ค่าโดน tax ดีมากๆสำหรับสาวๆที่คิ้วมันนะคะ ที่เขียนคิ้วเท่าไหร่ก็อยู่อยู่ไม่ตลอดอยู่ไม่ถึงวันสักทีหรือก็ต้องเติมคิ้วบ่อยๆนะคะอะลองสั่งตัวนี้มาใช้ดูนะคะ Anastasia Beverly Hills นะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยสำหรับวิดีโอวันนี้นะคะ แล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Rich, so we were out to make that.